โอเคก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ARK Survival Evolved เช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับ part ที่สองนะ อยู่กับผมคนเดิมนะครับ FrONGz Ch นะครับ โอเค ก็สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีทุกคนเลย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูไม่ได้ไปดูคลิปที่หนึ่งนะครับ ก็ย้อนไปดูได้นะครับ ตอนนี้ก็จะ เจ็ดพัน วิวแล้วนะครับ เนื่องจากผมลงไปช่วงประมาณ สอง วันที่แล้วนะ สอง วันหรือ สาม วันที่แล้วนี่แหละ โอเค ก็มันต้องเริ่มฟาร์มใหม่นะครับ เนื่องจากเซิร์ฟนั้นแอดมินเซิร์ฟเขาไม่ยอมลง mod นั้นให้ผมนะครับ mod ที่ผมจะเอามาทำคลิปนะครับ ผมเลยต้องมาเล่นเซิร์ฟส่วนตัวของตัวเองนะครับ โอเค ก็อาจจะคูณน้อยแล้วก็ฟาร์มได้ยากหน่อยก็ต้องขออภัยหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มกันเลย ก็ผมจะสร้างบ้านเล็กๆแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาไว้ใส่สัตว์อะไรเงี้ย โอเค ผมจะอยู่แถวเกาะกินพืชนะครับ โอเค เฮ้ย โอเค โอเค นั่นแหละก็เดี๋ยวมาเริ่มฟาร์มกันเลย น่าจะไม่ยากมาก เดี๋ยวผมจะให้ดู status ในเซิร์ฟของผมนะครับ ดูเลย เนี่ยที่ผมไม่อยากเล่นเซิร์ฟส่วนตัวเพราะ status มันเยอะมากนะครับ เนี่ย ดูดิ มันเยอะเกินไปนะครับ ผมก็หาวิธีเอาออกอยู่นะ โอเค ก็ผมรู้วิธีจับพวกนั้นแล้วนะครับ มันเนื่องจากมันทำให้ค่ามันทำสลบไม่ได้นะ ผมจึงต้องเอา mod โปเกบอลเข้ามานะครับ ไว้โยนใส่เท้ามันนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาจับตัวอะไรก็รอดูท้ายๆคลิปนะครับ โอเค let's go ไปเริ่มกันเลยโอ้เท่มาก อ๋อไม่โดน เฮ้ย ทำไมไม่เข้าลูกบอลอ่ะ เฮ้ย บ้าน่ะ เราต้องทำให้มันสลบก่อนหรือเปล่า เฮ้ย หรือว่าลูกบอลผม เฮ้ย หรือว่าลูกบอลผมเป็นอะไรไปเนี่ย บ้าไปแล้ว โอเค เนื่องจากมันน่าจะยังจับไม่ได้นะครับ งั้นผมยังไม่จับมันแล้วกันนะ พลาดไป โอเค เดี๋ยวขอสร้างบ้านก่อนแล้วกัน เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ไหทองคำ อ๋อ แบบเป็นเหมือนแผ่น อี เอ็กซ์ พี นะครับ โอเค มาสร้างบ้านกันเลยดีกว่า โอเค ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะกอให้นะครับ เพราะมันอาจจะใช้เวลานาน โอเค เตอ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  งั้นเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่ผมสร้างเสร็จแล้วนะครับ บ๊ายบายเสร็จแล้วนะครับ
โอเคก็
บ้านที่ผมตั้งใจสร้างมาก็ผมใช้เวลาในชีวิตจริงไปประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากผมนี่ มีประสบการณ์ในการสร้างบ้านเนี่ยสูงมากนะครับ ในการเล่นเกม ARK เนี่ยผมมีประสบการณ์ ที่ออนไลน์มา หมื่น ชั่วโมงนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะบ้านของผมก็สวยงามมากนะครับ ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ สาม ชั่วโมงในชีวิตจริงเองนะครับ ที่สร้างไปนะ สุดยอดมากครับ ดูภายนอกอาจจะไม่สวยมากแต่ว่าข้างข้างในนี้แบบสวยมากนะครับ โอเค ผมก็ตั้งใจทำมากนะครับ บ้านหลังนี้ใช้เวลา สร้างถึง สาม ชั่วโมงนะครับ เป็นบ้านหลังแรกที่ผมสร้างนานที่สุดนะ โอเคก็เสร็จแล้วสวยสวยงามมาก โอเค ก็ให้คะแนนบ้านผมได้นะครับ ก็คอมเมนต์ให้คะแนนได้ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค ก็เราจะไปขั้นตอนกันต่อไปกันเลย ผมจะสร้างเตาเผานะครับ เตาเผามันชื่อว่าอะไรนะ มันจำเป็นต้องมีเตาเผานะครับ เพราะเราจะใช้เผาเหล็กนะทำนึงนะ มันชื่ออะไรวะ ผมจำชื่อเตาเผาไม่ได้หรอ แต่จำได้ว่ามันชื่อ F F O อะไรนี่แหละใช่ปะ F เออนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอเคเราจะใช้สามเตานะครับ เพราะเรานี่มีเหล็กเยอะมากเนื่องจากผมไปฟาร์มมาเมื่อกี้ฟาร์มหินมานะครับแล้วมันได้เหล็กมาด้วยน้องนะ โอเคเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำโต๊ะ smithing นะครับไว้เก็บของในบ้านด้วย โอเค smithy smithy เหล็กอยู่ไหนวะนี่ไงเอ้าทำไมมีแค่สามสามอันนะ บ้าดิเมื่อกี้คือผมมันผมโยนทิ้งเหรอวะ เอาแล้ว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฟาร์มใหม่ได้นะครับ ของวันนี้มันได้เรื่อยๆอยู่แล้ว โอเค let's go เดี๋ยวผมต้องใช้อันนี้ ไอ้ป้อมปืนนี่เราไม่จำเป็นต้องมีหรอกมั้งเพราะว่ามันไม่ได้ไป พี วี พี กับใครอยู่แล้วมันเป็นเซิร์ฟส่วนตัวเดี๋ยวผมจะเปิดให้เข้ามาเล่นนะครับมาเล่นด้วยกันสี่คนได้สี่คนนะใครที่ทำ channel YouTube ก็มาเล่นกับผมได้นะครับเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อโดโดตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนผมนะครับเดี๋ยวผมจับมันแดกนะครับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโอเคตอนนี้ขอหาเลขก่อนแล้วกัน ต้องรีบนะครับ ก็เวลานี้ก็ประมาณจะตีสี่นะตีสี่ในชีวิตจริงนะครับผมยังไม่ได้นอนเลยนะผมมานั่งทำคลิปให้น้องๆนะครับคลิปแรกผมก็ลงไปสองวันแล้วนะสามวันแล้วจะสามวันแล้วนะครับก็กี่วิวแล้วนะเจ็ดพันมันจะเจ็ดพันแล้วนะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับลงมาสามวันแล้วนะก็ถ้าถ้ามีคนดูคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำต่อให้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าไม่มีคนดูคลิปผมก็ท้อแท้นะก็เดี๋ยวจะเลิกทำนะครับ โอเคก็ let's go ตัวที่ผมจะจับก็รอดูได้เลยอุ้ยบอลโตเหรอ โอเคเราฟาร์มเหล็กก่อนกันรีบเลยรีบเลย บ้านนาบ้านนางงเดงงเด มาแล้วบ้านสุดที่รัก โอเคคลิปนี้ก็จะถ้านานหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากผมตัดต่อไม่เก่งนะอาจจะแบบนานนิดนึงนะครับโอเคก็ผมเพิ่งหัดทำคลิปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค โอเคก็รอเหล็กเผานะครับ น่าจะทำโต๊ะสมิธได้แล้วป่ะ มาแล้วโอเคนี่ก็เราก็ได้โต๊ะสมิธมาเก็บของเราแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมต้องทำเตียงด้วย แต่ผมคงไม่ตายหรอกเพราะว่าผมใช้คำสั่ง god อยู่นะครับเนื่องจากไอ้พวกตัวที่ผมจะไปจับเนี่ยมัน damage สูงมากนะผมเลยจึงต้องใช้คำสั่ง god ไว้ก่อนนะครับ โอเคเก็บของ เราจะเอาไปแต่ของที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับผมจะเอาโปเกบอลไปยี่สิบลูกแล้วกันนะ แล้วก็ของที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เราก็เอาไว้ในบ้านนะครับเพราะเราจะได้ไม่ต้องไปฟาร์มใหม่นะ โอเคขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาจับสัตว์นะครับสัตว์นี้ไม่น่าจะจับยากมากนะครับเพราะว่าผมไปมีลูกโปเกบอลนะครับก็เดี๋ยว เราก็จะจัดศึกแต่ตัวที่ผมจะไปจับเนี่ยแน่นอนเลยคือมันโหดกว่า War Chief แน่นอนครับไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องกลัวผิดหวัง โอเค let's go ก็ปล่อยมันเผาอย่างนี้แหละแต่ผมขอไปหาสัตว์แป๊บนึงนะ โอเคปิดบ้านแป๊บ ไปเร็ว ผมก็ระหว่างทางที่ผมไปลงมาเมื่อกี้นะครับมา ผมมาเจอไอ้ตัวนี้มานะครับคือมันจะมาพังบ้านผมนะผมเลยอันนี้เอาไอ้โปเกบอลโยนใส่มันครับก็เลยได้มานะ ก็ถือว่าเป็นตัวแถมไปแล้วกันนะครับคือเท่มากนะ โอเคก็ถือว่าเป็นตัวแถมไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาไอ้ตัวที่ผมบอกนะครับ โอเคตัวที่มันอยู่หน้าปกคลิปนะครับ โอเค เอ้ย สู้แมลงไม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปผมว่ามันต้องอยู่แถวเกาะกินเนื้อไอ้พวกตัวโหดนะครับ เออมาดิ ไปเร็วเราต้องรีบนะครับเดี๋ยวมันจะดึกนะเพราะช่วงนี้ก็จะตีห้าแล้วนะครับคือผมใช้เวลานานมากในการอัดคลิปแต่ละคลิปนะ โอเค let's go โหเท่มากดูลักษณะการบินของมันดิโคตรสวยอ่ะเอากดโอเค เนี่ยคือเท่มากนะครับเอ้าแล้วตัวเราอยู่ไหนอะตัวเราน่าจะอยู่ในตัวมันนะครับที่เราขี่มันนะ สุดยอดสุดยอด สวยงามมากไปเร็วรีบ มันอัพได้ไม่ค่อยเยอะนะครับมันก็เลเวลตันแล้วนะ เมื่อกี้ผมเอาไปสู้อ่ะไอตัวพวกตัวโหดมาก็สู้ได้อยู่นะครับ ผมกลัวมันจะสู้ไม่ไหว ไปเร็วหุ้ยมีปลากระเบนใต้น้ำด้วย เร็ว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  โอเคเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเป็นตัวอะไรกันเนอะ หลายคนอาจจะงงนะครับว่ามันคือตัวอะไร โอเค let's go let's go แต่ผมผมว่ามันน่าจะโหดกว่าตัวตัวที่หนึ่งนะน่าจะโหดกว่าตัวคลิปที่หนึ่งนะครับ โอเค เรามาลองสู้ไอ้นี่ดู อู้แสนเก้าเรือขี้เออโคตรโหด ไปเร็วเร็วเร็ว เราต้องรีบไปนะครับเฮ้ยมีมังกรด้วย เป็นมังกรกระดูก มาเลยกระดูกเหรอฮะ กระดูกเฮ้ยตีไม่โดนเฮ้ยโดนลุม เฮ้ยโดนลุม เออมาดิกระดูกเหรอไหนมีอีกไหมฮะ มีอีกเปล่ามีอีกหรือเปล่า นี่แค่บริเวณใกล้เกาะกินเนื้อนะครับก็ยังมีพวกตัวโหดขนาดเนี้ย เนี่ยโห มีมังกรไฟด้วยว่ะโคตรเท่ มานะมาเจอกันหน่อยดิ โอ้มังกรอะไรเนี่ยไวเวิร์นไฟเหรอ เฮ้อเออมาเจอกันหน่อยอุ้ยเฮ้ยมันสู้ครับ เฮ้ยมันสู้ เออมาเจอกันหน่อยดิสู้เหรอฮะรู้สึกมั่งใครเป็นใครกีก้าเหรอฮะกีก้าเหรอกีก้าเหรอฮะ ขวางทางนี่มันทางของพี่หลบไปน้อง นี่ตัวอะไรอะ ตัวอะไรฮะ เฮ้ยตัวอะไรอะ ผมมองไม่เห็นตัวมันนะครับ เฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยโดโด้เหรอ มาดิโดโดเดวิลเหรอฮะ เฮ้ยมันข้างบนหัวมีอะไรด้วยไหมไม่รู้นะครับ อุ้ยมีไวเวิร์นด้วยวะ เออโดโดเดวิลเหรอฮะ เฮ้ยผมว่าผมสู้ไม่ได้เนี่ย เฮ้ยผมว่าตัวผมตายแน่เลยว่ะ แล้วตัวผมปล่อยไฟไม่ได้ด้วยนะครับ เนี่ย โหเดไอโดโดนี่มันโหดมากเลยนะจับไหมเราผมว่าเราเราต้องจับมันแล้วแหละ เออเออเอ้ยแต่มันตีเบานะ เอาพลังไฟไปกินเออพลังสายฟ้า โอเคตายไปอยู่ เดี๋ยวผมว่าตัวเรานี่แหละโหดสุดแล้วในป่านี้นะครับ มีไหมมีไหมเมื่อกี้ผมเห็นมังกรบินอยู่ข้างบนหัวผมนะ อยู่ไหนอยู่ไหน อ้าวหนีไปซะแล้วนะครับกลัวผมว่ากลัวเอ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยทีเล็กทีเล็กเท่เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยเดี๋ยวเราลองอุ้ยโคตรเท่ เฮ้ยเดี๋ยวเรา ให้มันให้ตัวนี้แทงนะครับเดี๋ยวผมลองเอาโปเกมอนโยนใส่ว่ามันได้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ได้ด้วยผมว่าเราต้องไปทำลูกดอกยาสลบนะครับเดี๋ยวไว้เป็น part หน้าแล้วกันนะ เอองั้นก็ตายไปก่อนเลยทีเล็กอุ้ย อะโนซอรัสโหโคตรเท่มี ลำแสงด้วยโห โคตรสุดยอด มาดิเป็นลูกอยู่เหรอฮะยังเป็นเด็กอยู่เหรอเฮ้ยแต่ตามันเรืองแสงด้วยนะครับคือเท่มาก เออปล่อยพลังสายฟ้าแสนโวลต์ โหโคตรสุดยอด ไปเลย โห part หนึ่งนี่ผมไม่ได้ทำอะไรบูบูอย่างนี้นะครับแต่ part สองนี่สุดยอดมากนะเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟส่วนตัวผมนี่ไง นี่ไงมังกร มาดิ มาดิมาดิ โอ้โอ้โดนลุมครับเราโดนลุม เออมาดิเออมังกรเหรอเป็นแค่มังกรเนี่ยยุ่ง หมดยังฮะ หมดยังหมดยังฮะ หมดยังนกเหรอฮะ นกเหรอฮะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงตัวที่ผมบอกนะครับตัวที่ผมบอกที่ผมจะเอา มันคือไททันนี่แหละที่ผมบอกนะครับโอเคผมว่าถ้าผมเอาตัวนี้เข้าไปผมว่าตัวนี้น่าจะตายนะครับผมเลยต้องเอามันไว้ตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวผมเสียดายนะครับถ้ามันตายไป โอเคไปเร็วแล้วก็ไปเลย โยโฮไททันเข้ามาหาเจ้าแล้ว เออ เออจะบอกแล้วว่าจับไม่ได้ เฮ้ยมืดแล้ว พานะ เออได้แล้ว เย็ดมาแล้วในที่สุดผมก็ได้พลังของไททันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู status ของมันกันเลยโอเคเราต้องรีบกลับไปแล้ว มาแล้วเข้ามาหาเจ้าแล้วเมื่อกี้มีคนจะทำข้าวอ่ะช่วยด้วย มี monster จะรุมข้า ไหนเมื่อกี้ใครทำเจ้านายใครทำเจ้านายฮะ พวกแกเหรอเจ้าโดโด้ฮะ ใครทำเจ้านายข้าเออมาดิอะไรเป็นเป็นแค่กระดูก เป็นแค่กระดูก มาเจอกันบนบกบนบกก็ได้ บนบกก็ได้เป็นแค่กระดูกโอเคเดี๋ยวเรากลับไปตรงที่บ้านเรากันเลยนะครับแล้วเรามาลองดู status ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนแล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดศึกมันๆท้ายคลิปให้นะครับก็ช่วงนี้ก็อยู่เป็นช่วงกลางคลิปแล้วนะโอเค เฮ้ยมี wyvern เต็มเลย มาดิมาดิเป็นแค่ wyvern เป็นแค่ wyvern เอ้าไม่โดนเหรอ คำรามคำราม คำรามเอาคำรามไม่ได้เลยไปแล้วเดี๋ยวผมรีบกลับบ้านก่อนดีกว่าโอเคเดี๋ยวมันจะคลิปยาวนะครับ มันสุดยอดมากผมว่ามันมากนะคลิปนี้ ผมเล่นเองผมยังมันอ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันอ่ะ ถ้าสนุกหรือไม่ชอบก็บอกได้นะครับก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นขอบคุณมากเลยโอเคก็เดี๋ยวเราไปบ้านก่อน ผมเอา mod ใส่มาเยอะมากนะ mod ที่แบบดูท่าทางแล้วสนุกนะครับผมเลยเอาใส่มา ไปเลย let's go let's go โอเคก็จะถึงบ้านเราแล้วนะครับไม่ไกลจากเกาะกินเนื้อมากนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันบินช้านะครับเนื่องจาก status มันอัพมาได้แค่ร้อยเดียวนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร โอเคเราก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงนะครับ โอ้บินช้ามากเลยเจ้าหนู เฮ้ยเราลงไปจัดศึกก่อนไหม จัดสู้ปะล่ะ เออเออโคตรโหด อันนี้ damage แสนแสนกว่าเลยนะถือว่าแรงมากเฮ้ยตรงนี้หูแถวนี้เดี๋ยวเราเอาไททันมาละวาดที่หลังนะครับเดี๋ยวเรากลับไปบ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวบ้านนี้ผมค่อยอัปเกรดที่หลังนะครับ เฮ้อเออเฮ้อเฮ้อ เออเฮ้อเฮ้อ โอเคก็จะถึงบ้านเราแล้วนะ โอเคถึงแล้วบ้านสุดสวยสุดที่รักของเรา เข้ามาหาแล้ว โอเค ผมจะเรียกเจ้าไททันเมื่อกี้ออกมาเลยแล้วกันนะ ออกมาข้าเลือกเจ้า ตุฟปิกาจูมาแล้ว ขี่ได้เลยเปล่า ขี่ไม่ได้เหรอ เฮ้ยขี่ไม่ได้เหรอมันให้ใส่อานเหรอ มันใส่อานอะไรวะ มันใส่อานอะไร มันใส่อานอะไรวะ คิงไท คิงไททันโหคิงไททัน เอ้าไม่มี บ้านะ เฮ้ยอย่าทำไททันเรา เฮ้ย เฮ้ยไททันโกรธแล้วครับ เอาแล้วใครเมื่อกี้ใครทำเอาแล้วไททันโกรธแล้ว เออ ยี่สิบสี่ล้านเออ โอ้โคตรโหด โอ้ ใครทำไททันโกรธวะ เอาหรือว่าไททันตายวะ ทำไมมันนอนนิ่งอย่างเงี้ย เอา เอาตายเหรอ อ๋อไม่ตายนะครับติดบั๊ก โอ้ไม่ไม่ใช่ติดบั๊กนะตัวมันใหญ่เกินนะครับ โอ้โหสุดยอด มันใส่อานอะไร งั้นผมขอทำการ unclaim แล้วก็ force tame นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ โอเคแล้วก็ force tame เอา อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า เดี๋ยวก่อน เป็นของผมแล้วนี่ใช่ปะ โอเคขี่ได้แล้วโอ้โหโคตรเท่มีนกล้อมรอบด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู status มันกันเลย โหตัวใหญ่กว่าบ้านอีกอะ รู้สึกว่า up level ไม่ได้นะครับ status น่าจะตันอยู่แค่นี้แต่ว่าผมไม่ชอบ speed มันเลยว่ะ เออ โหตัวมันใหญ่เกือบเท่าเกาะอะ โคตรสุดยอด โอ้บ้านนะ มีนกบินล้อมรอบด้วยนะครับโอ้ เออตัวโคตรใหญ่โคตรเท่ โอ้ดูจากโอ้แต่ผมไม่ชอบที่มันเดินช้าเลยอะ โอเคเรามาลองดูเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าทำไมมันเดินลอยๆ ตัวมันใหญ่เกินไปเหรอ โอ้โคตรสุดยอดอู้แบบเหยียบเท้าแล้วแบบมีควันโอ้โห ยี่สิบสี่ล้าน โหดมากเดี๋ยวผมจะไปจัดศึกท้ายคลิปให้เลยแล้วกันนะ สุดยอดมากอะ โคตรโหดนะครับโหดกว่าไอ้เจ้าตัวแรกอีกนะถ้ามัน up status ได้นี่จะโกงมากเลยนะครับแต่ว่านี่มัน up status ไม่ได้กดตัว R ไม่มีอะไร X O C Z O ไม่มีอะไรนะครับได้แค่คลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวานะครับแค่ซิแค่คลิกซ้ายกับคลิกขวานี่ก็โหดมากแล้วนะ แล้วมีนกบินรอบรอบเอ้ยรอบรอบล้อมด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากโอเคไปกันเลยเดี๋ยวผมมาจัดศึกแล้วครับถึงช่วงจัดศึกแล้วนะ ก็เป็นช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับโอเค คลิปอาจจะไม่ทำยาวมากนะอาจจะเป็นคลิปแบบสั้นแต่ไม่สั้นมากอ่ะก็พอพอดูได้นะครับโอเค แต่ว่ามันมันเดินช้าไงไม่รู้อะแล้วผมจะเอามันไว้ที่ไหนของบ้านวะ ช้ามากนะคือมันเดินช้ามากแต่ว่าถ้าผมมาจัดศึกตรงนี้ไม่ได้นะครับถ้าผมจัดศึกตรงนี้คือบ้านผมพังแน่นอน โอ้แล้วแบบว่ายน้ำช้ามากอ่ะเหมือนแบบไททันธรรมดา ผมไม่ชอบข้อเสียของมันก็คือนี้แหละมัน up status ไม่ได้แล้วก็ว่ายน้ำช้านะครับ แต่ก็มันมันมีความเท่อะ เราก็ชอบมันนี่แหละโอเคไปเดี๋ยวผมไปจัดศึกให้แล้วกัน โอเคก็ที่ผมจะเอามาสู้นะก็คือไอ้ตัวนี้นะครับเป็นตัว Dragon God นะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับโอเคโอเคไอตัวที่ผมเอามาก็คือไอตัวนี้นะครับเป็น เป็นไอเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบอสบอสของ Dragon God นะครับคือมันเป็นเหมือนกึ่งอมตะเป็นกึ่งเทพกึ่งอมตะนะครับเจ้าตัวนี้คือมันโหดมากค่อนข้างที่จะโหดเลยแหละ ก็ผมเอามาเลเวล สามพัน เลเวล หนึ่งพัน สามตัวก็รวมกันเป็น สามพัน นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเจ้า Titan God ของเรานี้จะสู้ได้หรือเปล่าไม่ใช่ Titan God ดิ มันชื่อว่า King Titan King Titanosaurus นะครับคือมันชื่อมันก็บ่งบอกแล้วว่ามันคือราชาของอันเนี้ยราชาของ ไอ้ไททันอะโอเคก็มาลองดูว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่า ได้ยังวะ เออมาเลย สามตัวนะครับ โอ้โหเฮ้ยผมเหยียบทีเดียวไม่ตายด้วยอะ โอ้แรงอยู่เนี่ยไอ้เจ้าสามตัวนี้ตีนะครับ โอ้ผมตีมันไม่ค่อยเข้าด้วยนะครับ โอ้ สู้เขาลูก King Titan เฮ้ยรู้สึกว่าผมเหยียบเข้าแค่แสนเดียวเองนะครับ เฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ ว่ามันเป็นกึ่งเทพกึ่งอมตะเหรอ เออตายไปหนึ่งแล้วนะครับ เออตายไปสองแล้วครับ ยังเหลืออีกตัวโหหมดแล้วนะครับคือโห สบายนะครับสู้กับสามตัวนี้ได้สบายอ่ะผมว่ามันไม่น่าจะมีตัวอะไรโหดกว่าตัว King Titan นี่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เอาเป็น Warship ไว้เดี๋ยวจัดศึกให้ part หน้าแล้วกันนะครับเฮ้ยมันเหยียบสลบด้วยเหรออ๋อตาย โหสุดยอดมากสุดยอดมากถือว่าใช้ได้เลยนะครับเจ้า King Titan เยสเราก็ได้ชุดเกราะใหม่มาใส่แล้วนะครับ สุดยอดบักคักเฮ้ย เฮ้ยผมไม่ชอบอันเนี้ยใส่ skin นี้เออ ก็เราก็ได้ชุดเกราะใหม่มาใส่ด้วยโอเคงั้นก็ ไว้เดี๋ยวจัดศึก part หน้าแล้วกันนะครับไว้ part นี้ก็ขอจากกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวไททันแล้วกัน โหดูดิมันมีแบบ มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเป็นเขาอ่ะเป็นหัวของทีเล็กพวกหัวของอะไรอย่างเงี้ยล้อมรอบตัวมันนะครับคือแบบสวยงามมากนะ โหโมเดลแบบทำมาดีมากโอเคงั้นก็ไว้เจอกัน part หน้านะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะโอเคบ๊ายบายจ้า